เอาช้างมันไปทางนู้น
ไอชิบหายแล้ว
ไหวอุ้ย
ชิบหายบ้านพังแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เอ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่
ของ
เดี๋ยวกิลมาสเตอร์
เราต้องจับมันป่ะอย่างนี้
จับได้ก็จับ
กิลมาสเตอร์ไป
มันเท่าไหร่แล้วอ่ะไป
จับเลยจับเลย
2% 10% ไอ้เหี้ย
ไหนช้างอยู่ไหนอะ
ตายหมดเลย ตัวที่บูมขี่ได้ตายหมดเลยอ่ะโอ้ย
ไม่มีแล้ว
โอ้โห0%
0.2 อ่ะ
ตายไปแล้ว
มันตายแล้ว
ไม่ตาย
มอนตายหมดเอ้ย มอนที่แบบทำงานก็ตาย
โอ้โห10 นาที
เออ
ให้มันทำงานไปก่อน
โอ้ทำไมพื้นเราติดไฟอ่ะทำไมพื้นเราติดไฟอ่ะ ทำไมพื้นเราติดไฟอ่ะ
ฮะมีด้วยเหรอ
แล้วเราจะซ่อมได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ย
ไหนมันติดไฟอะไรอ่ะ
เนี่ยตรงพื้นเนี่ยตรงเนี้ย
เฮ้ยนะเออช้างมันรดน้ำด้วยเดี๋ยวไปเอาช้างมาใส่ตัวแล้วก็ปล่อยออกมา
โอ้ อุ้ยพังเลย
นี่ไงช้างมันทำอยู่
อุ้ยบูมน้ำหนักเกินบูมหนัก700อุ้ยพังอีกแล้วอุ้ยของ drop เต็มเลย
<laughs> โอ้ยไข่กระเด็นกระดอนหมดเลย <laughs>
เอาอุ้ยทุกอย่างพังแน่เลยพี่วะ
ไม่ไหวเลย
โอ้ my god
มันซ่อมมาไงอ่ะ
ซ่อมไม่ได้ดิ โอ้โห
ปล่อยช้าง ปล่อย
<laughs> หมดกัน
<laughs> บุ้ม
โอ้ยบ้านฉันนี่พ่นน้ำแล้วจริงๆเหรอ
วางกล่องวางกล่อง
นี่มันพ่นน้ำแล้วจริงๆเหรอ
เดี๋ยววางกล่อง
พ่นน้ำแล้วอ่ะเดี๋ยว
<laughs>
ผมแบบ
ไม่จำอะไรให้ดีขึ้นเลย
อุ้ยมันดับอ่ะดับอันหนึ่งสองอันโอ้โห
<chuckles> สภาพแต่ละคนคือแต่ว่าแต่ละคนคือยืนดูอะ
พวกนายทำอะไรกัน
<chuckles>
ไอ้กองไฟนี่เอาออกก่อน
ว้าวุ่นเลยกู